กลับมาข่าวเด่นคนดังในช่วง TNN People Talk นะครับอยู่กับดร. Teerachon Manomaiphibul รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับมาถึงช่วงนี้แล้วกรุงเทพมหานครเหมือนคนแก่ที่ท่าน
ครับ
เกริ่นไว้ในช่วงแรกนะครับ มีสิ่งก่อสร้างมากมายในกรุงเทพนอกจากถนนอะไรที่ท่านรองผู้ว่ารู้สึกเป็นห่วงมากที่สุดครับ
ผมเป็นห่วงอาคารขนาดใหญ่
ครับ
ที่มีคนอยู่เยอะนะฮะอย่างเคสซันติก้าไม่ควรจะเกิดอีกนะครับ
ฮะ ครับ
เคสอย่างฟิโก้ก็ไม่ควรเกิดหรือโรงแรมที่ไฟไหม้แล้วมีถึงผู้เสียชีวิตด้วยถึงจะเป็น
ครับ ครับ
คนต่างชาติซึ่งก็ถือเป็นแขกของเรา
ครับ
จะเป็นคนต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพใครก็ตามที่มาอยู่กรุงเทพเราต้องดูแล
ครับ
ขณะเดียวกันป้ายขนาดใหญ่ยังหล่นลงมาทุกปี
ครับ
มันไม่ควรจะมีป้ายขนาดใหญ่ล้มลงมาอีกแล้วเพราะว่าในหลักวิศวกรรมมันต้องมีการซ่อมบำรุงแล้วก็ดูแล
ครับ
นะครับ เหล่านี้คือสิ่งซึ่งมันคล้ายยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับช้างอยู่กับกทมก่อนหน้านี้ผมอยู่เป็นรองผู้ว่าสมัยดร.พิจิตรมีช้าง 40 เชือก
ครับ ครับ อืม
ผ่านมา14 ปีตอนเลือกตั้งเนี่ยเรามีช้างถึง200 เชือก
ครับ
แต่พอบอกว่าท่านผู้ว่าบอกเอาละมอบให้ทำเรื่องนี้บอกง่ายนิดเดียวบังคับใช้กฎหมาย พอเราบังคับใช้กฎหมาย6 เดือนเท่านั้นเองช้างหายจากกรุงเทพหมดเลย
ครับ ครับ
นะก็คือมันมีกฎหมายอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่ค่อยบังคับใช้เพราะฉะนั้นการตรวจอาคารเหมือนกันเรามีอาคารในบัญชีเนี่ยนะฮะเยอะมากนี่8
ครับ
ใน 9 ประเภทเนี่ย 12,000 อาคาร
ฮะ
ซึ่งต้องตรวจ แล้วการตรวจเนี่ยปรากฏว่าเรามีวิศวกร 24 อัตราที่กองควบคุมอาคารแล้วมันจะไปตรวจยังไงหมด
ครับ ครับ
ก็โชคดีว่ากรมโยธาธิการเนี่ยเขาให้ใบอนุญาตวิศวกรสถาปนิกที่จะมาร่วมตรวจอาคารได้เพราะฉะนั้นเราก็จะผลักดันเรื่องนี้ให้มีการตรวจอาคารนะครับภายในวันที่
ครับ ครับ
31 ตุลาต้องตรวจให้ครบ
ปีนี้
100% ปีนี้เพราะว่ามีอยู่ 5,200 ตึกเนี่ยซึ่งเป็นอาคารที่ได้รับยกเว้นคือกฎหมายไทยเวลาออกเนี่ยเราจะบอกว่า
ครับ
ผ่อนผันให้กรณีที่สร้างมาก่อนหน้า
อืม
นะ5 ปี 7 ปี
ครับ
นะฮะซึ่งก็ให้เวลาในการปรับตัวเนื่องจากเป็นการรอนสิทธิ์
ครับ
นะแต่ว่ามันจะครบกำหนด 25 ตุลาเนี่ยอีก 5,200 ยูนิตเนี่ยนะฮะก็ต้องตรวจทั้งหมดละ
ครับ ครับ
คราวนี้ถ้าเราบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของโทษอาญา
ครับ
โทษปรับรายวัน นะฮะซึ่งถ้าเราบังคับใช้กฎหมายเหมือนเรื่องช้างเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าเจ้าของอาคารไม่อยากติดคุกนะฮะ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ต้อง ดูไปที่คนที่ออกใบอนุญาตให้ด้วยผมดูล่าสุด 9 กุมภาพันธ์อันนี้ท่านรองผู้ว่าทราบดีคำสั่งศาลปกครอง ให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้อำนวยการเขตปทุมวันสั่งรื้อโรงแรมดีเอทัสในซอยร่วมฤดี ในการอนุญาตให้ก่อสร้างอย่างผิดหลักเกณฑ์
แล้วก็สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง
ก็แสดงว่าผู้ที่ให้ใบอนุญาตเซ็นก็
เคสของเอทัสอาจจะยังมีข้อ
ครับ
ทักท้วงหรือข้อต้องพิสูจน์ว่าถนนมัน10
ครับ
เมตรจริงไหม
ครับ
เพราะว่ามันมีหมุดพิกัดซึ่งยังไม่ได้พิสูจน์ในชั้นต้นนะฮะถ้า10
อืม ครับ
เมตรจริงตามที่หมุดพิกัดบอกเนี่ยก็แสดงว่าคนอื่นก็บุกรุก
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าเช็คแล้วเอามันไม่ใช่10 เมตรเอทัศก็ต้องรื้อ เพราะว่าเราจะเห็นว่าครั้งหนึ่งหลายปีที่ผ่านมาเหลือเกินเนี่ย New World เนี่ย
ครับ
ที่บางลำพูเนี่ยโอ้โหกว่าจะรื้อได้ถึงศาลฎีกาแล้วก็ยังบอกจ่ายค่าปรับรายวันไม่ยอมรื้อ
ครับ
นะฮะจนยุคหนึ่งสมัยดร.วิจิตรต้องเอาค้อนไปทุบเลย นะฮะ
จริงๆแล้วมีหรือเปล่าครับโอเคกฎหมายมีอยู่แล้วแต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้บังคับใช้จริงจัง
ก็อย่างที่เรียนเรื่องช้างเนี่ยฮะ
ครับ
มันอยู่มา24 ปี
ฮะ
เพิ่มขึ้นเป็น200เชือกเพราะเราไม่ซีเรียสที่จะบังคับใช้กฎหมาย
ครับ อืม
อย่างกรณีสนามหลวงเนี่ย
ครับ
พอเราตั้งใจจะทำจริงมันก็ทำได้ เพราะว่ารัฐะเนี่ยมีอำนาจและหน้าที่เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีอำนาจและหน้าที่ท่านต้องใช้ทั้งสองอย่าง
ครับ ครับ
คือต้องใช้ทั้งอำนาจของท่านและหน้าที่ของท่านที่ต้องลงไปดูแลเพราะฉะนั้นในวันที่ 28 เนี่ยฮะท่านผู้ว่าก็จะเรียนเชิญหน่วยงานต่างๆเข้ามาหลายหน่วยงานเลยบอกว่าลำพังกทมคนเดียวไม่ได้หรอก
ครับ อืม
คงจะต้องเชิญการประปาการไฟฟ้าองค์การโทรศัพท์ตู้โทรศัพท์เกลื่อนเมือง 27,000 ตู้มี
ครับ
14,000 หมดสัมปทานแล้วต้องรื้อออกให้หมดเพราะไปขวางทางเดินชาวบ้าน
ครับ
บางที่ทางเดินแค่เมตรเดียวก็ตู้ไปตั้งเรียงแถว 3-4 ตู้
ครับ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งซึ่งผมคิดว่าสังคมต้องเริ่มเข้ามามีส่วนนะครับแล้วก็
ครับ
ถ้าหากเราร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้นเนี่ย ต่อไปจะไม่ใช่แค่ภาครัฐละ
อืม
ถ้าเอกชนมีส่วนร่วมด้วยล่ะ
ครับ
สมมุติวันที่ 28 เราตกลงกันว่าจะทาสีสะพานทั้งของกทมกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบททาสีหัวลำโพงทาสีที่ของทรัพย์สินส่วนมหากษัตริย์
ครับ
วัดมัสยิดนะฮะของกรมการศาสนาแล้วเอกชนล่ะ
ครับ อืม
ท่านจะช่วยกันทำให้เมืองสวยได้ไหมช่วยรับนักท่องเที่ยวนะครับสายสูโภครวบได้ไหม
ครับ ครับ
แบบเซี่ยงไฮ้ยังเอาลงใต้ดินไม่ได้ก็รวบก่อนนะฮะ
ครับ
รวบเสร็จแล้วในอนาคตเอาลงใต้ดินได้ไหมบ้านเมืองก็จะดีขึ้นครับ
คือแสดงว่าที่ผ่านมานี่ทำไมการทำงานไม่มีความร่วมมือหรือ เป็นหนึ่งเดียวกันเลยเหรอครับท่านรอง
กรุงเทพเนี่ยมันเป็น โครงสร้างที่แปลกไม่เหมือนเมืองใหญ่ทั่วโลกเมืองใหญ่ทั่วโลกเนี่ยเขาคุมหมดเลยคุมบชน.คุมประปาคุมไฟฟ้าคุมแม้ทั้งรถไฟฟ้า
ครับ ครับ
แต่เฉพาะรถไฟฟ้าในกทมมีผู้ดูแล3รายทั้งการรถไฟทั้งรฟมทั้งกทม
อืม ครับ อืม
แถมยังไม่ได้ดูขสมกกับบขสอีกนะฮะแต่ถ้าเป็นโครงสร้างเมืองอื่นๆในโลกเนี่ยเราจะเห็นว่าพอWorld
ครับ
Trade ที่นิวยอร์กถูกถล่มเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผู้ว่าการรัฐลงไปบัญชาการทุกอย่างเลย
ครับ
นะฮะผิดกับกทมคือเราก็ไม่ได้คุมอะไรเลยเหมือนเราเป็นยักษ์ไม่มีกระบองฮะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในวันที่ 28แทนที่จะเป็นยักษ์ไม่มีกระบองเนี่ยเราบอกว่าเรามาสร้างภาคีเครือข่ายร่วมกันดีไหม
ครับ
มาช่วยกันร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ทำเพื่อปีนี้เป็นปีสำคัญ
ครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถ 80 พระชนมพรรษา
ครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช 60 พระชนมพรรษา
ครับ ครับ
พระเจ้าอยู่หัวก็ 85 พระชนมพรรษาเพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งรวมแรงรวมใจของคนไทยทั้งประเทศเพราะฉะนั้นเรามาทำดีร่วมกันถวาย
ครับ อืม
นะครับแล้วสร้างเป็นกติกาเลยก
ครับ
ทม.บอกว่ามีคู่มือสาธารณูปโภคเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวเราจะแจกทุกหน่วยงานสาธารณูปโภคเลยว่าเอาละมาช่วยกันนะแล้วถ้าแบ็คลิสต์ของเราเนี่ยท่านจะเอาไปแบ็คลิสต์ด้วยก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ไลน์เมื่อสักครู่ถ้าเกิดท่านบอกว่าแบ็คลิสต์นะฮะส่งมาให้เราเดี๋ยวเราแบ็คลิสต์ด้วย
ครับ
ก็คือกันคนที่ไม่ดูแลสังคมเนี่ยออกจากระบบซะ อันนี้ก็จะเกิดสัญญาณใหม่ๆที่เกิดขึ้น
ครับ มีคำพูดหนึ่งครับพูดกันในโลกอินเทอร์เน็ตโซเชียลเน็ตเวิร์ก เกี่ยวกับคำขวัญของกทมคำขวัญของกรุงเทพ ผมไปค้นเจอว่าตอนนี้จะมีให้โหวตคำขวัญนะครับ
ครับ
เป็นข่าวแต่ว่ายังไม่มากมายก็ จะให้โหวตตั้งแต่21มีนารู้สึกถึง19เมษายนแล้วก็ประกาศ29เมษายน ตอนนี้มี5คำขวัญละ
ครับ
นะครับในใจลึกๆท่านรองอยากให้คำขวัญของกรุงเทพเป็นยังไงครับ
คือในส่วนลึกๆผมคิดว่าถ้าบ้านเมืองทุก
ครับ
ภาคส่วนมีส่วนร่วมดูแลบ้านเมืองเนี่ยนะ
ครับ
ผมคิดว่าอันนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่ผมอยากเห็น อย่าหวังเฉพาะภาครัฐอย่างเดียว
ครับ
ถ้าของขวัญสามารถทำให้เกิดศูนย์รวมของการมีส่วนร่วม
ครับ
ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนแล้วมาร่วมแรงร่วมใจกันทำเมืองเราให้น่าอยู่
ครับ
พระองค์ท่านเคยรับสั่งตอน72พระชนมพรรษาว่าอยากเห็นกรุงเทพเป็นเมืองสวรรค์
ครับ
นะฮะซึ่งนั่นหมายถึงย้ายกรุงเทพไปที่อื่นเพราะกรุงมันคือเมืองเทพมันก็คือ เมืองที่เทพอาศัยก็คือเมืองสวรรค์
ครับ
เพราะฉะนั้น28เนี่ยเราอยากจะฝันร่วมกันว่าเราอยากจะทำกรุงเทพให้เป็นเมืองสวรรค์
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ต้องมีเทวดานางฟ้าอยู่ด้วย
ครับ
นั่นหมายถึงสุขภาพก็ต้องดีนะครับสุขภาพจิตสุขภาพกายต้องดีแล้วก็ข้อสำคัญก็คืออย่าหวังกทมคนเดียว
ครับ
แต่ว่าถ้าทุกคนมาช่วยกันอย่าเพียงแค่ภาครัฐภาคเอกชนนะครับทุกภาคส่วนสังคมมาช่วยกันเนี่ยอย่างน้อยสุดท่านไม่ทิ้งขยะท่านดูแลหน้าบ้านท่านกรุงเทพก็สะอาดขึ้น
ครับ
นะครับท่านไม่ทิ้งขยะลงคลองคลองก็ใสขึ้นสะอาดขึ้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าการมีส่วนร่วมเป็นเรื่องสำคัญเพียงแต่ว่า คำตอบของคำขวัญมันคืออะไรเดี๋ยวสักครู่ไม่นานเราคงจะรู้ครับ
ครับยังไงก็ฟังดูแล้วนะครับคุณผู้ชมครับชัดเจนนะครับว่า กรุงเทพจะเป็นยังไงทุกคนมีส่วนร่วมได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Samsung Smart TV ประสบการณ์ใหม่ของทีวี3มิติและความบันเทิงออนไลน์นะครับผมท่านรองผู้ว่า Teerachon นะครับพร้อมทีมข่าวต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Samsung Smart TV ประสบการณ์ใหม่ของทีวี3มิติและความบันเทิงออนไลน์